สวัสดีครับพี่น้องครับ ป้องปายประเทศไทยแลนด์นะครับ พี่น้องเอฟซี ผู้ใหญ่แปลกว่าสันทอทุกคนทุกคนนะครับเด้อ นะครับ กับบรรยากาศแลงนี้นะครับ มาออกกำลังกายมึงจักหน่อย ฟิตความพร้อม อยู่สนาม อบต. ครับ สนาม อบต. ย่างเลาะเบิ่งกันสนามมันดีบ่ มันจะเตะบ่ ปลูกหญ้าใหม่แล้วก็เป็นแบบนี้เนาะ โอ้ย ปลูกบ่เป็นครับพี่น้อง เบิ่งทรงนี่ ปลูกบ่บด ไปย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้ มีหลอดไฟครับ หลอดไฟ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เป็น 16 หลอดครับ สภาพสนามก็สิถือว่า 80 เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ 80 เปอร์เซ็นต์ครับนี่ สภาพสนามนี่ ปลูกหญ้าได้อยู่ แต่ว่ามันเบิ่งบ่บดแล้ววะ บรรยากาศดีครับยามมื้อแลง <coughs> โอ้ย เตะแล้วคือบ่เก็บขยะนี่เนาะ ออกกำลังกายครับ อ้วนครับ จาก 70 โลขึ้น 77 ครับพี่น้องเอ้ย มาวัดเบิ่งกำลังกายเจ้าของเบิ่ง สภาพสนามก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวออกกำลังกายยืดแข้งยืดขาจักหน่อยครับ รอบสนามจักสี่ห้ารอบกัน เอา บ่ได้สัมผัสบอลโดนพี่น้อง ลองจักหน่อยกัน ขยะขยะกัน ได้บ่ น้ำหนัก 7 โล ขึ้นบ่ กินหนึ่งก็ได้
ว้าย มื้อวานนี่สี่ห้าทีมอยู่แล้ว
แม่นมื้อแรกมื้อสองมันมันนะ
สามทีมแล้วบอล
แต่ว่าต่อไปนะ ว่า
เด็กน้อยมาอยู่แล้วครับ
นะ
ทางท่าโป่งเขามาอยู่แล้ว
ไกลปานใดข้อยก็ไปเด้อข้อย เบิดเงินเดือนละ
ผมว่าผมเห็นทีมเขาแล้วล่ะเป็นตา
เอาไม้ก็ได้
หลายๆ ครับ
เขาบ่ได้ออกกำลังกายนะ เขาไปนะ
โอ้ ซื้อเพิ่นดึงมาเรื่อยๆ นะครับ ผมว่าของเขาสิดีกว่าดอก
ไปเถอะก็สิเลี้ยงอันใดอันใดเขาก็สิซัพพอร์ตแน่ล่ะ
เพราะว่าไอ้นี่ ได้ไอ้นี่มานี่แหละที่ยืนพื้นแล้ว
ซัพพอร์ต
มีเตะพออีก
ไปได้ ผู้มักไปเหมือนกัน เวลาขี่รถไปผู้เดียวได้เทียบสามนัดที่นั่น การมันเบิดผู้เดียวก็บ่ได้เฮ็ดเลี้ยงความ
ผมไม่อยากไปนี่นะ เป็นโควิดแล้ว มันจะมีแฮงเลย บ่ได้ไป
บ่ได้เที่ยวไป โอ้ย ไปเป็นภาระของ
Yeah, I need a
เออ
สวัสดีครับ
ต้องสวัสดีเด้ มาสวัสดีไว้เด้พ่อ
I'm only watching, me no. <laughs> Just watch.
กูนี่ไล่ไปทั่วโลก
ครับ
สเปอร์ สเปอร์
Yeah.
ฮะ อันนี้ลิเวอร์พูล เอ้ย
Champions League now.
สเปอร์ สเปอร์
เออ
สบาย Liverpool. Oh,
Liverpool.
Real Madrid.
จอห์นบาน จอห์นบาน
Ah, John Barnes. Cup. Oh, very good. Yeah, cup. Yeah. And he, ooh.
เอาพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ซ้อมครับ บ่หันบ่มีผู้ถ่ายให้ครับพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศในยามแลง
มีไฟด้วยพี่ บอก
เออ มีไฟครับ
มีไฟด้วย
สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ อบต. บ่ อบต. ฟังไป นี่ล่ะ เอ้า ตั้งแต่ โอ้ โอ้
โอเค โอเค
ว่าสิเลี้ยง เฮ็ดทีมเฮ็ดหยังเฮา อาวุโสเฮานะ
โอเค โอเค
เฮามาคุยกันแล้วเฮามาเฮ็ดกันกับ เฮ็ดเริ่มใหม่ทางเฮานะ เอาที่แม่น
ว่าได้นะ ได้นะ
เฮาก็ไปซอยกันเป็นซัพพอร์ต เจ้าแหน่ข่อยแหน่จังซี้ พวกที่เพิ่นเฮาก็ซอยกัน เวลาเฮาก็ไป ข่อยมักเด้ ข่อยไปตลอดเด้ข่อย
หรืออาจจะที่ตั้งอันว่าอยากซอยเสื้อชุดหนึ่งบ่ ก็เป็น 17 สกรีนเป็นของตัวเองเลย สกรีน ตั้งนี่ก็สกรีน
ข่อยซอยแล้ว ข่อยชุดหนึ่งแล้ว คันถ้าตั้งทีมได้ปุ๊บ ข่อยซัพพอร์ตเลย แต่เวลาเรามีทัวร์นาเมนต์เนี่ย เราก็เก็บเสื้อ เออ แม่น เฮาเก็บไปคือยังเขาล่ะ
ว่าเขาอยากซื้อทีมซื้อหยัง แต่ว่าข้างหน้าต้องเป็นแบบ ต่อสมานที่อาจจะเป็นชื่ออันใดก็ได้ แต่ข้างหน้ากับเบอร์เนี่ย
เดี๋ยวผมจะซัพพอร์ตทุกปี ปีละหนึ่งชุด ว่าปีนึงเขาได้จักสามชุดมั้ง ทั้งเหนือจักสามชุดสี่ชุดนี่
บ่แม่นว่าชุดละ 99 เด้อ
บ่ มันก็เอาดีแล้วเว้ยเนาะ เสียดี ข่อยบ่เอาเสียแล้วมื้อนี้ ข่อยเห็นแล้ว มันบ่ เดี๋ยวข่อยจะเอาไม้เบิ่ง
ตลาดนัดผมไม่ใส่นะ
เดี๋ยวข่อยจะเอาไม้เบิ่ง เสียข่อย
ค่าตัวถูกๆ นะ
ไปสั่งมา ข่อยจะเอาไม้เบิ่ง
อย่าเอาเสื้อผ้าตลาดนัดให้ผมนะ
บ่มี บ่มี เนื้อผ้าจังซี่เด้ เนื้อผ้าบ่มีดอก เนื้อผ้าจังซี่ นี่เนื้อผ้าจังซี่
ถ้าเราซื้อหลายๆ มันก็ถูก
แม่น ตัวละ 120 บาทนี่ โอ้ ยังดี
เพจสวยๆ ดีกว่า
โอ้ย บ่ต้องเพจดอก ข่อยจะเอาไม้เบิ่ง ข่อยไปซื้อมาน่ะ
แม่นบ่
เออ ข่อยจะเอาให้ดีๆ
แต่ว่าพี่
ข่อย
เฮ้ย เดี๋ยว สายโป้งหน่อย
ชุดละ ข่อยจะเอาชุดละ ทุกปีแหละ เราก็ซอยกันชุดปี เฮาก็ ปีหนึ่งก็ได้จักสามชุดถึงสี่ชุดบ่ เฮาก็ไปเตะสลับสลับเปลี่ยนกันล่ะ
แต่บางครั้งเขาออกซอยกันได้
เออ ก็แม่น
ผู้ใดหาชุดสวยๆ ได้น่ะ ถ้ามันถึกๆ เขาก็ออกซอยกันก็ได้
เวลานั้นเฮาไป
มื้อใด
โอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย นี่เยาวชนมันบ่แม่นน้อยๆ เด้เนาะ
ซอยกันคนละ 100 200 กันได้ค่าชุด
เฮามาสร้างทีมมันก็ เฮาบ่ต้องไปนั่น
แม่น สนามเราก็มี
เออ สนามเราก็มีซ้อมมีไฟ
ไฟมีพร้อม เออ ของบ้านเฮา ของบ้านเฮาอีกเนาะ
ตอนมีรายการเยาวชนเด็กน้อย เขาก็เอามาเลย มาพวกเนี่ยมารวมกัน เขาก็ส่งเลย
ส่งเลย
เพราะมันมีอาวุโสกับประชาชนคู่กันอยู่แล้ว แต่ละรายการบอลเจ็ดคนนะ เขาปั้นเด็กน้อยตำบลเขาเนี่ย
ในตำบลเขารวมเลย ลงทุนเลย ลงทีมเลย
ได้ มันได้เป็นคู่ซ้อมกันพร้อมไง
ได้เป็นคู่ซ้อมคู่หยังกัน
มีรายการมีหยังก็คือนั่นเลย จัดมามาเลย
เยาวชนก็หลาย เฮาก็มาคัดเอาจังซี่แหล้วแม่นบ่ ครับ ทีมงานเฮามาคัดเลย เอาเด็กน้อยไปนี่
ใส่น้ำตุ่มมา นัดว่า
รถเฮาแม่นบ่ เฮาคัดเอาเด็กน้อย เอาจัก 18 19 คนเนี่ยไป
แม่นแม่นแม่นครับ
แต่เยาวชนเฮาส่งไปเลย ได้ ได้ เฮาก็ซอยกัน
ได้ ได้
ซุมผู้ใหญ่เนี่ยซอยกันน่ะ ครับ
มีรายการปุ๊บเด็กน้อยต้นบุญเฮาควรเลย
รถคันนี้สี่คน รถคันนั้นห้าคน ไปเหมือนกัน ไปไกลๆ ก็ไป
เพราะว่ามันเด็กน้อยบ้านเฮามันบ่ค่อยได้ส่งบอลโดนหรอก
แม่น มันบ่ได้ส่งบอล
แม่นหยังก็บ่ โอ้ย แต่
ประคอง ประคอง เอ็ม ประคอง
สู้เด็กน้อยบ้านเฮาบ่ได้ไหม
เอ็มหรือประคอง
เอ็ม เอ็ม มันประคอง
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดถ่ายผู้ใหญ่บ้านเว้ย เหมือนเนาะ ตอนเตะก็เลย
โอ้ย นี่นะ นัด ผ่านหน้าเสาอ่ะ อันตรายต้องรีบ ทีละ 20 ทีละเขาได้ น้ำนี่
แต่ตอนมันเปิดไฟบ่ เดี๋ยวเปิดไฟเรา
แม่น โอเคยัง
โอเคครับ
เอาพี่น้องครับ บัดนี้ เมียแอแหละ โอ้ กับ 3 ปี 4 ปีแล้ว ไม่ปีแล้ว เรียนได้กับปุนหัวได้พี่น้องเอ้ย ตาย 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 น้ำหนักขึ้น 7-8 โลเลย เรียนได้ยังไงพี่น้องเอ้ย นี่จะตัดแล่นบ่ดี
สตาร์ทบ่ดีครับ
เด่นเนาะ มีแม่กับป้าได้เป็นไงเนาะ ออกกำลังกายครับพี่น้องเอ้ย
ไฟยังบ่ทันพร้อมครับ
เออ ไฟมันนี่นะ มึงนี่นะ ไฟก็นี่ ไฟตรงนี้มันต้องสาดไปดิ แต่ว่าไฟมันบ่ได้มาตรฐานดอก เบิ่งแล้ว ไฟบอลเนี่ยนี่ทำนี่บ่ได้เลย โอ้ย เอา ยังไงก็ฝากพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆ ไป ผู้ใหญ่แปลกว่าตันตัวมั่วทั่ว เฮ็ดไปทั่ว คลิปภารกิจต่างๆ ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ แล้วก็อันไหนก็ มื้อนี้ออกกำลังกายทดสอบ ทดสอบไปแล้วในมื้อหนึ่งมาหั่น มื้อนี้มื้อที่สอง ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ย